วันนี้ถือโอกาสได้นำพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีน ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อันนี้เป็นงานแต่งของช่างโอเล็กนะครับ เป็นงานช่างมาตรฐาน รู้จักกันมา สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นงานแต่งในยุคปัจจุบันนะครับ ในทุกๆวันนะครับ มีคนส่งมาให้ผมดูค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง วันนี้นำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับว่างานแต่งจริงๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้มีความคมชัดงานลึกนะครับ แล้วก็เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ งานมือของปลอมเนี่ยจะนำพระพิมพ์แต่ง นำไปหล่อไปไปลอกพิมพ์ แล้วก็เป็นหล่อแต่งนะครับมันจะดูออกว่ามันจะไม่แท้นะครับ ของแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะสวยงามวิจิตรนะครับ นำมาให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ถ้ามีโค้ดนะครับ อันนั้นก็จะดูง่ายขึ้นไปอีกนะครับ แต่วันนี้เขาเลี่ยมเก็บไว้นะครับ ปิดโค้ดไว้